สวัสดีครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ Apple Central World Apple Store สาขาที่ 2 ของประเทศไทย และสาขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้ Apple Central World เนี่ยถือเป็น Apple Store สาขาลำดับที่ 4 ของอาเซียน และลำดับที่ 511 ของโลก โดยความพิเศษของ Apple Central World เนี่ยนะครับอยู่ที่ตัวอาคารถูกออกแบบในรูปลักษณ์ของ Tree Canopy ก็คือจะเห็นเลยนะครับผมว่าเป็นแกนต้นไม้ขึ้นไป ทั้งหมดเนี่ยใช้ทีมงานของ Apple ทำงานร่วมกับทีมดีไซน์ของ Foster ส่วนคนที่สนใจจะเข้ามาใช้บริการหรือเยี่ยมเยียนความสวยงามของ Apple Central World เนี่ยครับวันศุกร์นี้ Apple จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการวันแรก โดยเปิดให้จองคิวผ่านเว็บไซต์ Apple ซึ่ง 10 รอบจองคิวเนี่ยได้เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่สนใจอาจจะต้องมาในวันเสาร์แทนนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับผมว่าความน่าสนใจและความสวยงามของ Apple Central World เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ที่เห็นอยู่นะครับผมก็จะเป็นชั้น 1 พอเปิดประตูเข้ามาที่ Apple Central World แห่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน Product Zone ที่เอาไว้จัดแสดงผลิตภัณฑ์ของ Apple ทุกชนิดเลยนะครับผม จะเห็นว่ามีตั้งแต่ iPhone iPad มี Apple Watch มีเคส มีอุปกรณ์ต่างๆของ Apple นะครับรวมอยู่ณตรงนี้ ตรงนั้นเนี่ยครับเขาเป็นมุมขายเลยที่เห็นว่าเป็นเคสเรียงรายเนี่ยเขาเรียกว่า The Avenue นะครับผมก็จะเป็นโซนที่จัดแสดงสินค้าทั้งหมดเนี่ยแบบแยกส่วนกัน ส่วนโต๊ะ 2 ตัวนี้ที่เห็นอยู่นะครับผมเขาเรียกว่า Genius Bar เอาไว้ใช้สำหรับในกรณีที่ผู้ใช้งานสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของ Apple เกิดปัญหา ก็สามารถมาขอรับคำปรึกษาหรือขอรับ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องในการใช้งานผลิตภัณฑ์ของ Apple ได้นะครับผมอีกความพิเศษอย่างหนึ่งครับที่เขาบอกว่า Apple Central World เนี่ยมีก็คือถ้าเราลองมองออกไปรอบนอกนะครับผมจะเห็นว่าตรงนี้นะครับดีไซน์ใช้ดีไซน์แบบกระจกโปร่ง 360 องศา นั่นหมายความว่าเราสามารถมองวิวทิวทัศน์ได้จากทั่วทิศทางเลย ทั้งหมดนะครับผมใน Apple Central World เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ชั้น ชั้นนี้คือชั้น 1 อย่างที่บอกไป เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูชั้นใต้ดินนะครับผม ชั้นใต้ดินเนี่ยเขาเรียกว่า Boardroom นะครับ ส่วน Boardroom เนี่ยจะมีไว้ใช้อะไรยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนะครับและที่สำคัญนะครับผม Apple ย้ำมากเลยนะครับว่ามาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมเนี่ย เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะครับผมจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตรนะครับผม และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือโซน boardroom ซึ่งจะอยู่ในชั้นใต้ดินของ Apple Central World นะครับผมความสำคัญของ boardroom คือพื้นที่ที่ให้ผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจและนักพัฒนาได้มารับคำให้ปรึกษาจากทีมงานของ Apple นะครับผมแบบส่วนตัวและเป็นกันเองมากๆเลยดูได้จากความใหญ่และความ private ของห้องนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือลิฟต์นะครับผมลิฟต์ทรงกระบอก ซึ่งเขาเคลมว่าเป็นลิฟต์ที่ทำด้วยวัสดุอลูมิเนียมนะครับผมแบบเดียวกับที่ราวบันไดของ Apple Central World สาขานี้เลยนะครับแต่ว่าด้วยมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม เขาจะให้ขึ้นแค่คนเดียวต่อหนึ่งครั้งเท่านั้น เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนนะครับผม ชั้น 2 นะครับผมของ Apple Central World เนี่ยครับก็จะเห็นว่านี่คือด้านบนสุดของ Tree Canopy ที่เขาเคลมว่าเป็นส่วนเดียวกันต่อกันตั้งแต่ชั้นล่างจนถึงชั้น 2 เลยนะครับผมจะเห็นว่าข้างบนนี้เป็นไม้จำนวนมากที่ถูกนำมาดัดและต่อร้อยเรียงกันเป็นแกนบนของตัว Canopy นะฮะโดยความพิเศษของชั้น 2 เนี่ยก็คือพื้นที่ Apple Central World เนี่ยเมื่อเดินออกไปจะเชื่อมต่อกับ Skywalk ที่สามารถเดินไปทางฝั่ง BTS ชิดลมรวมถึงฝั่ง BTS สยามได้เลยนะฮะจำนวนพนักงานให้บริการครับผม Apple บอกไว้ว่าพนักงานที่ให้บริการณ Apple Central World สาขาเนี่ยมีทั้งหมดจำนวนทั้งสิ้น 130 ท่านนะครับโดยทั้งหมดเนี่ยสามารถสื่อสารได้มากถึงกว่า 17 ภาษาเลยทีเดียว ด้านหลังที่เห็นอยู่นะครับผมก็จะเป็นโซนที่เรียกว่า The Forum นะครับผมจะเอาไว้ใช้ในการจัด Section Today at Apple นะครับผมที่จะมีนักดนตรีนักสร้างสรรค์รวมถึง Creative มาแบ่งปันประสบการณ์หรือเวิร์กช็อปกิจกรรมต่างๆนะครับผมโดยสถิติที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าปีที่ผ่านมานะครับผมปี 2019 ที่ผ่านมาเนี่ย Apple Store สาขาไอคอนสยามเนี่ยจัด Section Today at Apple ไปมากกว่า 4,000 ครั้ง ซึ่งถือว่ามากที่สุดในโลกเลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Apple Central World ที่ The Standard พามาสำรวจกันในวันนี้นะครับผม ส่วนใครที่สนใจอย่างที่บอกไปนะครับ สามารถเข้ามาใช้บริการ Apple Central World ได้ตั้งแต่วันเสาร์นี้เป็นต้นไปเนื่องจากคิวของวันศุกร์เนี้ยที่จะเปิดให้บริการเป็นวันแรกเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม